สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนุตาลีสาลีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวลติภาพเบอร์เนค่ะ
พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาค่ะ
พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตเมนูน้ำชื่อว่าม็อกเทล Sunset ค่ะ
วัตถุดิบวันนี้นะคะจะมีใบสะระแหน่สอย น้ำเปล่า ส้มคั้น สไปรท์ มะนาว น้ำตาล เกลือ แล้วก็แตงโมหั่น สุดท้ายก็คือน้ำแข็งค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะนำแตงโมที่หั่นแล้วไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ
หลังจากที่เราใส่แตงโมแล้วใช่ไหม แล้วก็เราใส่น้ำเพื่อให้ปั่นง่าย
หลังจากที่เราปั่นเนื้อแตงโมจนละเอียดแล้วก็นำไปกรองค่ะ เรากรองเพื่อเอาเฉพาะน้ำอย่างเดียวค่ะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำแตงโมประมาณนี้ค่ะ นำมะนาวมาถูปากแก้วค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปชุบน้ำตาลค่ะ จะได้แก้วประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยใบสะระแหน่ซอยใส่ในแก้วตามใจชอบเลยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยมะนาว1ช้อนชาค่ะ
หลังจากนั้น ก็ใส่น้ำส้มคั้นลงไปค่ะ และตามด้วยน้ำแข็ง แล้วก็ ใส่น้ำสไปซ์ลงไปค่ะ
ตามด้วยน้ำแตงโมนะคะ
นอกจากนั้นเราก็ตกแต่งด้วย มะนาวที่ทำแบบนี้นะคะ ตั้งบนขอบแก้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่เล็กน้อยค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ